สวัสดีครับวันนี้มาหาเซโอนะครับ เซโอน้องเซเบียเซเบียน้องเซโอ พามาดูแปลงอ้อยพันธุ์นะครับนี่นะครับขยายพันธุ์ไว้ ชื่อพันธุ์อะไรนะครับเซโอ
ตอนนั้นหนึ่งสี่สี่
แบ่งยังไงเนี่ยอันนี้คือพันธุ์อะไรนะ
หนึ่งสี่สี่ ซี เอส บี หนึ่ง
ซี เอช บี หนึ่ง สี่ สี่
ซี เอส บี
ซี เอช บี
สิบห้าขีดหนึ่งสี่สี่
สิบห้าขีดหนึ่งสี่สี่ ทั้งหมดได้เหรอ
ถึงนี่ถึงนี่
จากไหนถึงไหน
จากนู่นน่ะถึงไง
อ๋อแล้วตรงอ่าแล้วแบ่งอันนึงตรงนี้พันธุ์อะไร
อันนี้สองสองหนึ่ง
ซี เอช บี เหมือนกัน
ซี เอส บี หนึ่งห้าสองสองหนึ่ง
อืม
มันไม่เหมือนกันเห็นไหมล่ะ
โอเค อันนี้เพิ่งได้พันธุ์มาใช่ไหม
ได้มา ประมาณกันยาพฤศจิกากันยาปีที่แล้ว
อืม
ปีที่ผ่านมา
เนี่ยครับแหล่งพันธุ์อ้อย
อันนี้อันนี้สามสิบเจ็ด
เป็นการทำที่ถูกนะครับก็แยกแปลงพันธุ์แบบนี้แหละครับ
อันนี้สามสิบเจ็ด
เรียนรู้พันธุ์อ้อยไปปลูกไปเรื่อยๆนะครับมีหลายๆพันธุ์นะครับ
เห็นไหม สามศูนย์เจ็ด
นี่อีกพันธุ์หนึ่งนะครับก็คือ
เม็ดขนุน
เม็ดขนุนนะครับ
เม็ดขนุนเห็นไหมมันจะยาวกว่าเขา
อืม
อ่าฝั่งนี้ก็เม็ดขนุน
หลีกเลี่ยงนะครับนี่ก็เม็ดขนุนนะครับ
อันนี้ อันนี้แค่สิบเอ็ด พันธุวา
เซโอนี่ก็คือก็จะส่งเข้าประกวดชาวไร่ดีเด่นนะครับระดับประเทศนะเนาะวันนี้ก็จะมา ทางทีมงานเพื่อนผมก็จะมามาเทรนวันที่สามเนี่ยทางสอนอเขาจะเข้ามาดูมาคุยนะครับ
อันนี้เคสิบเอ็ดเนี่ย
นี่ก็คืออย่างที่เห็นอย่างหนึ่งแหละมีพันธุ์อ้อยแยกแปลงพันธุ์อ้อยแล้วก็มีพันธุ์อ้อยหลากหลายพันธุ์นะครับ
อันนั้นอันนั้นศูนย์เจ็ดแปดสาม
นี่ เค สิบเอ็ด
มันจะเห็นไม่เหมือนกันอ่ะอันน่ะไปทางนั้นอ่ะ
อยู่ที่นี่ถ้าที่พูดพูดมาเนี่ยสี่ห้าพันนะ
ใช่ทองภูมิไปอยู่ในไร่แล้วทองภูมิผม อยู่ในไร่
การมีพันธุ์อ้อยหลายๆสายพันธุ์ไว้เนี่ยเป็นเรื่องที่เดียวเพราะว่าขอนแก่นเนี่ยก็อาจจะเริ่ม อ่อนแอเนาะ ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมีโรคขึ้นมาเนี่ยขอนแก่นเนี่ยไปเนี่ยแย่นะแต่ของไซโอในเท่าที่คุยมาเมื่อกี้เนี่ย มีพันธุ์อ้อยอยู่ในมือเนี่ยกี่สายพันธุ์แล้วเนี่ย
ทองภูมิศูนย์เจ็ดแปดสามขอนแก่นหนึ่งสี่สี่เคสิบเอ็ด เม็ดขนุนสองสองหนึ่งเจ็ด
เม็ดขนุน เจ็ดสายพันธุ์นะครับ ก็ยังพอที่จะแบ่งขายได้ไหมเนี่ย
ยัง
ยังนะครับ
ขยายก่อน
และเจ็ดสายพันธุ์เนี่ยที่ดูดูมาเนี่ยเราดูมาครบ กี่ปีละ
พึ่ง มีตองหนึ่งด้วยมีตองหนึ่งมีตองหนึ่งอีกมีตองหนึ่ง
ได้ ได้ตัดมาได้ปลูกแล้วแหละได้ตัดมาปลูกที่นี่แหละ
ยังยังยังกำลังขยาย
อ๋อมีแล้วตอมันอยู่เราจะมีตออยู่ใช่ไหมครับ
ยังยัง มี
ตอนนี้ก็จะดูคู่กันเลยว่าเนี่ยปลูกใหม่กับตอเนาะ
นี่ก็ต่อมันกันนี่
ตอของพันธุ์อะไรเนี่ย
หมดเลย
อ๋ออยู่ในนี่
ก็ย้ายจากนี่มานี่
แยกกันแต่ละพันธุ์แต่ละพันธุ์แต่ละแถวแต่ละแถวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเคเนี่ยถ้ากลับไปดูคลิปเดิมนะครับแปลงนี้เราเคยมาถ่ายคลิปไปทีหนึ่งแล้วนะครับ
นี่
ในแปลงนี้ก็จะรวมอยู่หกเจ็ดพันนี่แหละแล้วก็ปลูกแยกเป็นแถว
อันนี้ไม่กี่แถวเอง
แล้วก็เอาพันธุ์ไปปลูกขยายที่โน่นนะครับนี่ครับเป็นวิธีการทำที่ถูกต้องนะ แยกแปลงพันธุ์อ้อยนะครับแล้วก็มีแปลงอ้อยหลากหลายสายพันธุ์ไว้นะครับ ก็สุดยอดครับ โอเค
แค่นี้ก็ถ่ายเนาะ
เซลครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
แค่นี้ก็ถ่ายเนาะ
โอเคนี้ก็ได้ มันเป็นความรู้หมดเลยเซลโอ
เอามาเอามาให้เอามาให้ช่วยเอามาให้ช่วยกันยืมตาช่วยกันสังเกต
ครับ
พันธุ์ไหนมันเป็นยังไง
โอเค
ไม่ดูคนเดียวมันไม่รู้หรอกมันต้องดูหลายๆคน
ตอนนี้มันยังดูไม่ออกหรอครับ
ดูออกพี่ก็เห็นอยู่นี่ปลูกพร้อมกันหมดเลย
อันนี้ดูออกว่ามันคือสายพันธุ์อะไร
ไม่ดูว่าลักษณะการโต การงอกการโตอัตราการงอกอะไรพวกนี้
อ่าโอเคตอนนี้ถ้าผมมองดูในสายตายังยังยังคู่ขี้กันอยู่ อยู่คู่ช่วยคู่ขี้กัน
มันมันยังตอบไม่ได้เนาะมันต้องดู
อาจารย์กันเนาะยังตอบไม่ได้
มันต้องดูมันต้องดูทุกทุกระยะ
อ่าครับผม แสดงว่าวันนี้สรุปกันได้ว่าระยะแรกเนี่ยระยะงอกเนี่ยถือว่ายังยังสู้กันได้อยู่
ดูกันได้
ด้วยองค์ประกอบของดินและน้ำมีเท่ากัน
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูระยะแตกกอระยะย่างป้องจนระยะตัดนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
มันจะไม่ยาวหรอกเพราะเอาไว้